บารมีเข้มขลังให้กับวัตถุมงคล สำหรับผู้ที่ได้นำไปใช้นะครับให้ครอบคลุม เพื่อความเป็นสิริมงคล
ผู้ประสิทธินะยันอากาศนะ
สืบไป สำหรับผู้ที่นำไปใช้นะครับ หลังจากนั้นพระเดชพระคุณก็จะได้ ดับเทียนชัย
สาธุสาธุสาธุครับผม ประสิทธิยันอากาศนะครับ
ออกมาทั้งถาดเลย
สาธุนะครับพี่
นิมนต์หลวงปู่
ฝากติดตามรุ่นนี้ด้วยนะ ครับผม โอเคครับ มั่งมีทวีทรัพย์นะครับไอ้ไข่หลวงปู่พริ้ง ปู่จะดับเทียนชัยนะครับพี่ สาธุครับผมยินดีด้วยกับผู้ที่มีวัตถุมงคล ไอ้ไข่มั่งมีทวีทรัพย์วัดทรัพย์ชมพู่แห่งนี้นะครับ ยินดีด้วยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็เอาของส่วนตัวมาเสกด้วยนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยว เสร็จแล้วครับเดี๋ยว
นิมนต์ครับ
ดอกไม้ครับ
ให้พระอาจารย์ ให้พระอาจารย์ผมไหม
ผมนะครับมีคนละขัน
ดอกไม้
สาธุครับผมยินดีด้วยนะครับ ท่านใดมียอดจองนะครับร่วมบุญมาขอให้ร่ำรวย มั่งมีทวีทรัพย์ทุกท่านครับผม นะฮะ จบไลฟ์สดก่อนพี่นะผมอัดวิดีโอไว้พอดี สัญญาณเน็ตมันไม่มีนะครับไลฟ์สดไม่ได้ก็เลยอัดเป็นวิดีโอไว้นะครับ พอสังเกตไว้เพียงแค่นี้นะครับไอ้ไข่มั่งมีทวีทรัพย์นะครับ แล้วก็ขอฝากรุ่นนี้หน่อยนะพี่นะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เป็นพระทำบุญนะพี่นะครับที่เสียเขาจะทำนะฮะเป็นพระทำบุญนะพี่นะ รุ่นรุ่งเรืองร่ำรวยนะพี่นะ ฝากรุ่นนี้ต่อเลยนะครับ ยอดตอนนี้หมดแล้วนะพี่นะไปหาเช่าหาบูชากันต่อนะพี่นะ ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ